สวัสดีครับผมเพชรหรือว่าสุเพชร มิฉานะครับ ชื่อเล่นชื่อเพชร ก็ผมได้ทำคลิปมาหลายคลิปนะครับนะ ไม่ทราบว่าจะถูกใจ พี่ๆน้องๆเพื่อนๆ หาลุงๆได้ไหมนะครับนะ คือพอด เพิ่งได้หัดทำ YouTube นะครับนะ ก็ก็ลงมาไล่คลิปแล้วแล้วแต่ว่านะ แต่ก็จะหัดทำไปเรื่อยๆนะครับนะ เพื่อให้พวกท่านได้ดูได้ชมกันนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับขอบคุณสำหรับไลค์สำหรับคนที่ติดตาม คลิปของผมมาโดยตลอดนะครับนะที่กดติดตามแล้วก็ไลค์กดแชร์ให้นะครับ แล้วก็คลิปนี้ก็เป็นคลิปของว่าวควายนะครับ ทำไว้ทดสอบนะครับทดสอบไว้เพื่อที่จะ รอลูกค้าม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 าซื้อนะครับนะ ก็ทำค่ายนะครับนะ ค่ายมันใจแพงนะครับก็ผมนะ ก็ตัวประมาณสามร้อยสี่ร้อยประมาณนี้นะครับนะ ค่ายได้เรื่อยๆก็ทำ YouTube ไปเรื่อยๆไปได้เลยครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับนะ ก็ทำคลิป นาทีนี้ก็ไม่ถูกใจไม่ชอบหรือว่าคลิปไม่ค่อยชัดเจนเหมือนกล้อง ไล่ๆคนนี้ก็ทำก็ก็กราบก็ไปด้วยนะครับ ขอบคุณสำหรับ คนที่ติดตามนะครับนะ และคนที่กดเข้าไปดูคลิปก็ผมน้อยขอบคุณมากๆนะครับ ขอบคุณครับ